สำหรับประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้หลังจากที่ในหลวงและราชินีได้เสด็จพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงอมทรัพย์สุจริตกุลนวัดเทพศิรินทาราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพายกรุงเทพมหานครและเรื่องนี้ก็ยังคงได้รับการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางผนวกกับการจับจองจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายที่ยังคง,งเฝ้ารอการเสด็จติดตาม จากท่านเจ้าคุณอย่างใกล้ชิดซึ่งในขณะนี้ก็ยังคงไร้ซึ่งวี่แววและยังไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆทั้งสิน้นผนวกกับในขณะนี้ก็ยังได้มีกระแสข่าวลือที่ได้มีการส่งต่อกันผ่านทางไลน์และในกระแสโซเชียลมีเดียกันอย่างหนักถึงการสั่งปลดท่านเจ้าคุณซึ่งเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดอีกทั้งในขณะนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างก็หดหูและจิตใจเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกันหมดแล้วคิดถึงเจ้าคุณพระขนาดเลยเจ้าขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดถึงเธอเสมอคิดถึงท่านเจ้าค่ะคิดถึงท่านครับคิดถึงท่านค่ะชอบความอ่อนโยนอ่อนหวานของท่านเจ้าคุณพระมากๆค่ะคิดถึงท่านตลอดค่ะคิดถึงท่านนะคะหวังว่าท่านเจ้าคุณคงจะสบายดี หวังว่าคุณพระยังสุขสบายดีมีความสุขนะครับขอให้ท่านเจ้าคุณได้กลับมาพบประชาชนที่รักท่านโดยเร็ววันค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือการแสดงความรู้สึกจากเหล่าบรรดาแฟนคลับที่ยังคงคิดถึงท่านเจ้าคุณอยู่ตลอดเวลาโดยในขณะนี้ท่านเจ้าคุณยังคงปฏิบัติหน้าที่ถวายงานการพระราชกุศลและงานด้านอื่นๆที่ส่งมอบหมายให้กำกับดูแล และศึกษาพระปริยัตธรรมแผนกบาลีอยู่ที่ประเทศเยอรมนีอีกทั้งเธอก็ยังได้ติดตามสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ตามปกติส่วนกระแสของข่าวลือต่างๆนั้นยังไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดซึ่งอีกไม่นานเกินเรานี้ก็น่าจะได้เห็นการเสด็จติดตามและการกลับมาอีกครั้งของท่านเจ้าคุณในเร็ววันนี้ มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้หลังจากกระแสแบนลาซาดาได้กลายเป็นกระแสที่ฮือฮาอีกทั้งก็ยังได้มีการพูดถึงกันอย่างเป็นวงกว้างอยู่ในขณะนี้โดยล่าสุดทางพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเขาได้ออกมาเน้นย้ำว่า คนไทยรักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์อีกทั้งทุกพระองค์ก็ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทยมาโดยตลอดแม้แต่ในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมาจึงอยากจะขอเตือนไปยังนักการตลาดอินฟลูเอนเซอร์และเหล่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ต่างๆให้ระมัดระวังในการนำเสนอเนื้อหา หรือการทำการโปรโมตด้วยการนำรูปลักษณ์ของบุคคลสถาบันที่คนไทยทั้งประเทศให้ความเคารพรักซึ่งถือเป็นการมิบังควรและนอกจากทำให้คนไทยทั้งประเทศไม่พอใจแล้วยังเป็นการทำลายภาพลักษณ์ชื่อเสียงแบรนด์ Brand, และสุมเสียงในการกระทำความผิดตามกฎหมายอีกด้วยอีกทั้งการเอาคนเจ็บป่วยคนพิการมาล้อเลียนนั้นขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน และผู้บริโภคไทยก็จะไม่สนับสนุนการตลาดที่ไม่สร้างสารรค์เช่นนี้อีกด้วยและสำหรับกรณีของนาราเคลปกกะเทยในขณะน,นี้หลายฝ่ายก็จ้องที่จะยัด1นึให้กับเธอเพราะพวกเขามีความเชื่อที่ว่านาราเคลปกระเทยนั้นทำผิดและจับจวงล่วงละเมิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยอีกทั้งในขณะน,นี้อาจารย์ประวินชัชวันพงพันธ์เขาก็เดือดปุด,ปด โดยเขาก็ได้รีบออกมาฟาดเดือดถึงเรื่องนี้อย่างไม่ยั้งอีกด้วยจะแจ้งจับนาราด้วยมาตรา112ได้ยังไงในเมื่อมาตราหนึครอบคลุมแค่หนึ่งกษัตริย์2ราชินี3รัชทายาทและ4ผู้สำเร็จราชการถ้าจะตีความว่าโฆษณาตัวนี้ล้อเลียนความพิการของจุลาพ์ข้อเท็จจริงก็คือจุลาพ์ไม่ได้อยู่ภายใตย้ การคุ้มครองของมาตรา112แล้วพวกมึงจะยัดคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพให้นาราได้ยังไงที่ทั้งสถาบันพระมหากษัตริย์และกฎหมายมาตรา112มันเสื่อมไม่ใช่เพราะอินาราคาแต่เพราะอิสลิมโง่ๆอย่างพวกมึงอีจันจิลาจูแจงด่าแทมมี่ดักเวิร์ดว่าพิการาซ้ำซ้อนเพราะคุณแทมมี่เสียขาทั้งสองข้างไปไม่มีสลิมหรือรอยอลิสตัวไหน ออกมาประนามอีจูแต่กลับร่วมกันสังฆกรรมถล่มดาแทมมิซ้ำเหยียบย่ำความพิการของเขาฉะนั้นกรณีของนางรานั้นอิสลิมมึงหยุดค่ะหยุดความตอแหลของพวกมึงจับพวกมึงถลกหนังหัวก็หาต่อมมนุษยธรรมไม่เจอค่ะเจอแต่ต่อมตอแหลกับต่อมคลั่งเจ้าเท่านั้นส้นตีนนะคะ และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็นที่ดูเดือดและเผ็จร้อนจากอาจารย์ประวินชัชวานพงพันเพียงเท่านั้นและสำหรับสถานการณ์ความร้อนแรงและกระแสที่ฮือฮาของนาราเคลปกระเทยที่มีอยู่ในขณะน,นี้ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปมาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้สืบเนื่องมาจากในวันนี้เป็นวันครบรอบ10ปีของการเสียชีวิตของอากง ผู้ที่ตกเป็นจำเลยในคดีอาญามาตรา112อีกทั้งเขาก็ยังเสียชีวิตในขณะถูกจำคุกอีกด้วยและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าหดหูอสูจใจย,ยิ่งนักอีกทั้งในวันนี้นักประชาธิปไตยหลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นและแสดงความอาลัยรำลึกถึงอากงในวันนี้กันอย่างล้นหลามอีกด้วย เมื่อวันที่8พฤษภาคม2555ในอัมพลตั้งนพกุลหรืออากง SMS เสียชีวิตขณะถูกจำคุกในข้อหาหม่มประมาทพระมห,หากษัตริย์ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112 อากงถูกกล่าวหาว่าเป็นคนส่งข้อความสั้น SMS ที่มีการดูหมิ่นพระราชินีและในหลวงไปยังโทรศัพท์ของนายสมเกียรติคลองวัฒนสุขเลขาส่วนตัวของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในเวลานั้นจำนวนสีข้อความก่อนถูกจับกุมตัวที่บ้านพักในจังหวัดสมุทรปราการหลังจากถูกจับกุมตัวอากงถูกขังอยู่ประมาณสองเดือนก่อนได้รับการประกันตัว แต่ต่อมาเมื่ออายการสั่งฟ้องอากงถูกคุมขังอีกครั้งและไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวอีกเลยในระหว่างการสู้คดีอากงปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนส่งข้อความดังกล่าวไม่รู้จักเบอร์โทรศัพท์ของนายสมเกียรติอีกทั้งเขายังบอกอีกว่าตนก็มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เคยร่วมลงนามถวายพระพรที่โรงพยาบาลสิริราชแต่อย่างไรก็ตามท้ายที่สุด สาลชั้นต้นพิพากษาว่าอากงมีความผิดจริงพิพากษาจำคุกถึง20ปีระหว่างถูกคุมขังอากงเคยยื่นขอประกันตัวหลายต่อหลายครั้งโดยอ้างเหตุผลที่ว่าเรื่องของความเจ็บป่วยแต่ก็ไม่ได้รับการประกันตัวจนสุดท้ายเลยตัดสินใจไม่ขอประกันตัวอีกเลยและรอขอพระราชทานอภัยโทษแต่ก็มาเสียชีวิตไปเสียก่อน และหลังจากการเสียชีวิตของอากงก็ได้มีการวิาพากษ์วิจารณ์การใช้กฎหมายมาตรา112และการไม่ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานในการประกันตัวโดยในสื่อต่างประเทศรายงานว่าโทษจำคุกของอากงเป็นโทษ112ที่หนักที่สุดอีกทั้งในวันนี้คุณราซิมันโรมเขาก็ได้ออกมากล่าวรำลึกถึงอากงในวันนี้อีกด้วยวันนี้ครบรอบ10ปีการเสียชีวิตของอากง ผู้ถูกพิพากษาว่ามีความผิดมาตรา112ด้วยเหตุผลและพยานหลักฐานที่ขาดความน่าเชื่อถือจนต้องถูกคุมขังและจบชีวิตในที่สุดเรื่องราวของอากงถูกเล่าซ้ำๆมาเป็นสิบๆรอบจนผมคงไม่ต้องสาธยายรายละเอียดอะไรมากมายอีกแล้วและสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนก็คือมาตรา112 ถ้าดวงวิญญาณของอากงยังรับรู้ได้ผมไม่อยากจะคิดเลยว่าอากงจะรู้สึกอย่างไรที่กฎหมายซึ่งในวันนั้นถูกใช้เป็นเครื่องมือฆ่าชีวิตของอากงและในวันนี้มันก็กำลังถูกเอานำมาใช้เป็นบ่อนทําลายอนาคตของบรรดาเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีอายุเพียง20กว่าปีหลายๆคนเมื่อ10ปีที่แล้วยังเป็นเด็กที่อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการทำลายล้างผู้ที่เห็นต่าง ด้วยกฎหมายแบบนี้มันมีอยู่คู่กับสังคมไทยมานานมากแล้วหลายๆคนในวันนี้ยังไม่ได้ถูกพิพากษาว่ามีความผิดก็ต้องถูกนำตัวไปลิ้มรสกับความทุกข์ทรามานในห้องค้งแบบที่อากงเจอมาแล้วเพียงแค่พูดข้อเสนอปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เพียงแค่ทำโพสอบถามความคิดเห็นเพียงแค่พูดว่ากล้ามากเก่งมากขอบใจก็ถูกเอาไปคุมค้ง ริบอิสรภาพไปจากพวกเขาแล้วพฤติการที่ถูกนำมาอ้างเพื่อตั้งข้อหาเหล่านี้มันช่างน่าเหลือเชื่อยิ่งกว่าในสมัยของอากงเสียอีกอีกทั้งในวันนี้อาจารย์ประวินชัชวานพงพันธ์เขาก็ไม่พลาดที่จะได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ในทันทีเดือนพฤศจิกายนปี2554ตอนที่ดิฉันยังอยู่ที่สิงคโปร์ต้องตื่นมาพบกับข่าวที่ทำให้โกรธมาก ชายแก่ไทยจีนอายุ62ปีเขาถูกจับด้วยข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพต้องติดคุกถึง20ปีเรารู้จักเขาในชื่อของอากงตกใจว่าทำไมมันป่าเถื่อนอย่างนี้อากงถูกใส่ร้ายว่าส่งข้อความสีข้อความไปที่เลขาของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะวิจารณ์ราชินีสิริกิตดิฉันเห็นว่าถึงแม้ทำจริงแต่การสั่งคนติดคุกถึง20ปีมันมากเกินไป จึงคิดว่าจะทำแคมเปญช่วยอากงก็ได้ไปเจอไอเดียจากองซานซูจีที่ต้องการช่วยนักโทษทางการเมืองโดยการเขียนชื่อนักโทษทางการเมืองบนฝ่ามือดิฉันเอาไอเดียนี้มาเขียนชื่ออากงบนฝ่ามือแล้วถ่ายรูปลงในโซเชียลมีเดียสรุปว่ามันกลายมาเป็นความเคลื่อนไหวระดับชาติจึงตัดสินใจทำอย่างจริงจังเปิดให้คนส่งรูปมาแล้วทำหนังสือขายรายได้ทั้งหมดมอบให้อากงและครอบครัว พอเอินดิฉันได้มีโอกาสกลับไทยมีคนแนะนำว่าก็ให้เอาเงินไปมอบให้อากงเลยดิฉันก็ไปที่เรือนจำไปพบป้าอูที่เป็นภริยาของอากงเมื่อเจออากงที่ยืนอยู่ในคุกเรายืนคุยกันผ่านลูกกรงป้าอูแนะนำดิฉันว่าคนนี้คือคนที่เขาช่วยเรื่องลือเอาเงินมามอบให้อากงร้องไห้ทันทีขณะที่มือจับลูกกรงอยู่แล้วอากงก็สุดตัวลงไปเพื่อกราบดิฉัน ดิฉันเอามือลอดผ่านลูกลงดึงตัวของเขาขึ้นมาเขาบอกดิฉันว่าเขาไม่ได้ทำเขาถูกกลั่นแกล้งร้องไห้น้ำตาอาบทั้งสองแก้มเราก็พร้อมร้องไห้ไปด้วยกันและนอกจากนี้อากองยังฝากให้ช่วยดูแลลูกหลานแกด้วยถ้าหากว่าแกเป็นอะไรไปในที่สุดแกก็เสียชีวิตในคุกในปีถัดมาซึ่งตรงกับวันนี้เมื่อสิปีที่แล้ว คือวันที่8พฤษภาคม2555นี่คือทั้งโกรธอีกแล้วและเสียใจทำไมระบอบมันทำกับคนแก่ผู้บริสุทธิ์ได้แบบนี้ดิฉันจำได้ว่าได้ยุติการใช้ Facebook ไปพักหนึ่งหลังจากการเสียชีวิตของอากงเพราะทำใจไม่ได้และรู้สึกว่าแคมเปญของเราที่ต้องการช่วยชีวิตของเขามันล้มเลว และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็น